สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ วันนี้แม่ทินจะมาผัด ไอสามชั้นใส่ฟักหอมนะคะ วันนี้จะไม่แกงนะคะ จะมาผัดนะคะ เดี๋ยวแม่ทินจะเอาสามชั้นกับฟักไปล้างและไปหั่นก่อนนะคะ ตอนนี้แม่ทินก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ทินก็หั่นฟักออกแล้ว สามชั้น หอมแดง สับละเอียด น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำตาล ผงชูรส พริกไทย แล้วก็รสดีนะคะ เดี๋ยวแม่ทินจะมารวน สามชั้นให้ออกมันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาผัดนะคะ หอมแดงพอหอมแม่ทินก็จะใส่สามชั้นลงนะคะ ผัดพอน้ำมันสามชั้นออกเราค่อยใส่ฟักลงไปผัดนะคะ พอรวนได้ที่แม่ก็ ใส่ฟักลงเลยนะคะ ผัดไปสักพักเราค่อยปรุงเครื่องนะคะแม่ทินก็จะปรุงนะคะ น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย ผัดได้ที่ก็เติมน้ำลงนิดนึงนะคะ เอาฝาปิดเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ แม่ก็จะใส่ ต้นหอมลงเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ผัดฟักหอมกับสามชั้นก็เป็นอันเสร็จนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ